ปีนกันไปต่อ โอ้โห อันนี้ เราจะเรียกมันว่า เรียกว่าอะไรดี เป็นเหมืองแล้วกัน หลังจากได้รับการชี้นำของเจ้ายักษ์นะครับ ยักษ์ที่มีเห็ดอยู่บนหลัง ยักษ์ไม่อาบน้ำมีเชื้อราแน่เลย มีเชื้อราจนเห็ดขึ้นหลัง นี่แหละเขาก็แนะนำว่า step แรก ให้มุดมาทางถ้ำเราไปโผล่ที่ไหน เอ้ยอุ้ยน้องชาย
Hey, nai!
พอผ่านถ้ำเมืองข้างล่างเนี่ย แล้วก็ จะไปโผล่ที่ไหนสักที่นะครับ LUNGNUAY นับเป็น stage แรกแล้วกัน ไม่รู้ว่าต้องต้องผ่านกี่ด่านนะเนี่ย ถึงจะไป ไปเอาสมุนไพรมารักษาพ่อได้ ฮึบ เออพี่ชาย พี่ชายไม่รอน้องเลย แต่ไม่เป็นไรครับน้องชายก็แข็งแรง มี skill Prince of Persia มี skill Assassin's Creed ปีนป่ายได้เก่งเหมือนกัน ลวงไปนี่ ตายอย่างเดียวเลยครับเนี่ย ให้น้องชายดูวิวตรงนี้ดิ โอ้โห เนี่ยที่ LUNGNUAY เรียกว่าเหมืองมันมีพวกยักษ์นะครับคอย แทะ แทะหินอยู่ อาจจะสกัดแร่สกัด อะไรสักอย่างแหละ โอเคไปน้อง เราจะปีนเอ้า ล่วงเฉยเลย เอาไปหนึ่งสองสามฮึบ หนึ่งสองสามฮึบ โอเคไปด้านขวานะครับ น้องไปก่อนเฮ้อโอ้ ตายเฉยเลย โอเค พี่ชายชี้ไปทางนั้นละอ่ะมา เกาะดีๆนะน้อง เอ้ย ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่ตามไป พี่ตามมาแล้ว อึ๊บเอา เอาน้องรอก่อน โอ้ย พี่ล่วง อ๋อไอ้คานไม้มันมันหักมันไปไม่ได้นี่เอง ปีนไม่ได้เว้ย กระโดดไปแล้วมันจะก็ก็ร่วง ตอนนี้ ตอนนี้น้องชายทำอะไรไม่ได้แล้ว
Ia! Dia!
เฮ้ยโหแล้วเมื่อกี้ทำไมเกาะไม่ได้วะ โอเคไม่เป็นไรผ่านมาได้ก็ดีแล้วครับเอา เป็นน้ำหนักตัว ดึง โอ้ยโหนไปแล้วโอ้โหโอ้ อุ้ยเวียงเวียง เวียง ไปตามราง โอ้ยเหมือนเล่นรถไฟเหาะครับนี่ เอา มาล่วงตรงนี้ เอาแล้วถล่ม รีบไปรีบไป เร็วเร็วเร็วไอ้น้อง ไอ้น้องวิ่งไปไอ้น้องโดดพี่กระโดดเหมือนกัน โอ้ยยังไม่หมดเหรอ เฮ้ย เอ้าเจ้ายักษ์ ทำไมเจ้ามาโดนขังอย่างนี้ โอ้ยยักษ์ผู้หญิงด้วย เจ้าต้องไปทำอะไรผิดแน่ๆเลย ช่วยข้าออกไปด้วย โอ้ยกุญแจ มีการ์ด การ์ดเฝ้าอยู่ อืม น้องโหนคันโยกไม่ไหวครับ อ่ะเดี๋ยวพี่โยกเอง โอ้ยเปิดไม่ได้ ลองแยกย้ายกันไปดิ เอ้ย พวกมึงก็ แยกจากกันสักแป๊บนึงก็ได้ นี่ต้องให้ตัวเล็กไปนะเฮ้ยนี่มันยักษ์กินคนนี่นะ ดูมีกระดูกคนด้วย เอา เออเรียบร้อย ต้องเอาเจ้าตัวเล็กไปครับ เพราะว่าเจ้าตัวเล็กรอด ลูกกรงได้ เอาละเราต้องใช้ skill ทุกอย่างที่เรามีค่อยๆย่องไป อย่าไปเหยียบใส่กระดูกเชียวนะ อึบฮึบอึบ อึบฮึบฮึบ วิชาขโมย จกกุญแจมา โอ้ยมือเบา เอาถือมาด้วยสิ เวรกรรม ได้แล้วก็ไปทิ้งตรงนั้น อย่า อย่าโดนกระดูก อย่าโดนกระดูก โอเค สบายมากทีนี้ โอเค เราไปช่วยเจ้ายักษ์กัน ไอ้ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก เอาล่วงแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่ชายโยกคันโยกให้เองเนาะ เจ้ายักษ์ เอาช่วยแล้ว เจ้าจะไปไหนอ่ะ ปีนก็ลำบาก อ้าว ไปเฉย ไม่ลงไม่ลาสักคำ เฮ้ย โอ้เอ้ย หลอกใช้กูนี่หวะ เอาแล้วเสียงดัง รปภยักษ์มาแล้วครับ ซ่อน ต้องซ่อน เออ เล่นไล่จับ อาศัยเหลี่ยมเสา หลบมุมไว้ก่อน น้อย ไอ้ยักษ์อุตส่าห์ช่วย ดันหนีไปซะได้ เอายังไงเลยทีนี้ โอเค เราต้องเอายักษ์เข้าไปในกรงแล้วป่ะเนี่ย เออ น่าจะได้แหละ เอ้ย เอาเวรกรรม เห็นจนได้ เฮ้ย นี่ น้องชายมันรอความดึงดูดความสนใจมาแล้ว มา มา เจ้ายักษ์มา เรียบร้อย เอ้ย โดนดิ โดน เอาโวยวาย โวยวาย เอาเจ้ายักษ์ กลับมาหาเราแล้ว อ๋อ เขาไปเอาโซ่มาหาเรานี่เอง เอาน้องไปก่อนเลย พี่ตามไป เขาไม่ได้เนรคุณนะ เขาแค่ไปเอาโซ่มาให้เราโอเค ชี้ ชี้ ชี้ไปทางโน้น อ่ะ เดี๋ยวพี่ชาย เอาไปยังไงเลยทีนี้ เฮ้ย ลงไปได้ไหม เอา แล้วมายืนอะไรกันอยู่ตรงนี้ อ๋อ บันไดอยู่นี่ อ๋อ ยักษ์บอกช่วย ช่วย ช่วยดันไปส่งหน่อย ไปพร้อมกัน หมุนครับหมุน โอเค ถูกทาง ถึงแล้ว อ้าว ไปเลยเฮ้ย เราจะไปยังไงเลยทีนี้
Hey, nai!
เออ กระโดดไปไม่น่าถึงว่ะ เมื่อกี้ถ้าดันตรงไป แบบนี้ ขอลองเลยนะครับ อ่า เออ แบบนี้น่าจะวิ่งผ่านได้
Hon.
โอเค ไป วิ่งตามพี่ให้ทัน ไอ้น้อง อ้าว บาดเจ็บหรือเปล่า เจ้ายักษ์ โอ้ มีมารยาท ปิดประตูด้วย เอา รู้จักกับเจ้ายักษ์เห็ดนี่เอง โอ้ย เมียจ๋า ถูกจับอยู่นี่เอง โอ้ย ดูท่าทางเหนื่อยน่าดูเนี่ย โอ้ย กอดกันสักที โอ้โอ้โอ้ ไม่เจอนาน เฮ้ย ไอ้ยักษ์เกเร มาแล้ว เฮ้ย หนีเร็ว โอ้ย ชี้ชี้ บอกใบ้ บอกใบ้อะไร สับคันโยกเร็ว สับคันโยก สับคันโยก สับแล้วไง อืม กระเพื่อม กระเพื่อม เออ อ่ะ ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเองพี่ ข้าจะล่อมันเอง เอ้ย พวกครั้งนี้ มาดิ มาดิ เอา โดนกระแทกทีเดียวตายเลย นี่นี่นี่ใครอยู่ทางนี้ ใครอยู่ทางนี้ พี่ชาย ตึมอ๋อมันต้องล่อมาให้ปลดโซ่ก่อนโอ้ยปวดหัวปวดหัว ชนของแข็ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ โอ้ยหลบหลบปังอือหือหัวแตกไปเอ้ยใครอยู่ทางนี้ใครอยู่ทางนี้มาทางนี้อุ้ยอันนี้มันปลดโซ่แล้วนี่นะ เหลืออีกอันเดียว เฮ้ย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  มานี่มานี่ โป้ง เอา ทีนี้ล่ะ อ้าว ล่วงไปแล้วโอ้ยังไงต่อ เฮ้แล้ว นี่ เฮ้ย อ๋อมันต้องสองข้างนี่นะพี่ชาย เราต้องทำพร้อมกัน เราจะแกะมือไอ้ยักษ์อันธพาลนี่ลงไปพร้อมๆกันนะครับ ลงไปซะ เรียบร้อยโอ้โห ลึกน่าดู ยักษ์ทั้งสองช่วยเราด้วย อ๋อยักษ์ที่มันไม่ได้บอกทางเรานี่หว่ามันแค่อยากให้ไปช่วยเมียมันนี่เอง โธ่ นึกว่าจะบอกทางให้ไปหาสมุนไพร โอ้ยคู่รัก ขอบใจเจ้าทั้งสองนะ นี่ข้าจะบอกทางเป็นการตอบแทน ลาก่อน กลับบ้านดีๆนะ ตามหาสมุนไพรกันต่อ หมดแล้วครับฉาก ฉากเหมืองใต้ดิน อ่าจบแล้ว ตัดมาที่พ่อครับหมอปลาหมอปลากำลังลูบท้องอยู่ โอ้ หมอปลา ลูกข้าเป็นไงบ้าง โอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงลูกของเจ้าไปเอาสมุนไพรให้เจ้าอยู่นะ เออเออ หนึ่งคืนผ่านไป พี่ชายและน้องชายก็ยังคงมุ่งหน้าเดินตามหาสมุนไพรเพื่อมารักษาพ่อณแคมป์กลางป่า พี่ชายกับน้องชายต่างปล่อยหลับไป หารู้ไหมว่า มีหมาป่ามาลายล้อม เอาพี่ชายตื่นแล้ว หยิบไฟขึ้นมา ปลุกน้องชาย น้องชาย ตื่น หมาป่ามาดูเราเต็มหมดเลยเนี่ย ถ้าไม่ก่อกองไฟอาจจะโดนกินไปแล้วก็ได้ น้องชายหยิบไฟมา อุ้ย โอ้ย ร้อนร้อน ผมก็ไปหยิบอันที่ไม่ร้อนอยู่วะ เฮ้ย โอ้ เป็นภาระพี่ชายอะ เออ พี่ชายจะนำทางเจ้าเอง ออกไปนะเจ้าหมาป่า ถอยไป อย่ามายุ่งกับเรา ออกไป น้องชายอยู่ในเขตรัศมีของแสงสว่างนะ ไม่งั้นเราจะถูกจู่โจมด้วยหมาป่า ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เหมือนไปออกรายการคนอวดผีอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย มีคนแขวนคอด้วย เฮ้ย นี่กลายเป็นแบบ เฮี้ยนแล้วเนี่ย สุสานเฮี้ยนอะไรแถวนี้เนี่ย เจ้าหมา ไปซะ เฮ้ย โอ้โห น้องชายไม่อยู่ในเขตรัศมี โดนหมาป่ามากัดเลย ต้องเดินไปพร้อมกันนะครับ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เกือบไป หลงทิศหลงทาง ถอยไป ถอยไปหมา เฮ้ย ไอ้น้องชาย มึงไม่ใช่แท้ง อยู่หลังพี่ เดี๋ยวพี่เป็นแท้งให้เอง ไป ถอยไป ปล่อยให้ฝ่ายแท้งเดินทำเกมไป พี่ชายมันเดินช้า ถือคบเพลิง เอาแล้ว มีหอนด้วย มีหอนด้วย เฮ้ย น้องชาย อยู่ใกล้ๆพี่ไว้ ค่อยๆไปนะครับ รีบไปเดี๋ยว หลงกันอีก โอ้ย พี่ชายอะไรเนี่ย มีคนแขวนคอด้วย เฮ้ย ออกไป หมาป่านี่มันกลัวไฟ โดนไฟแล้วมันร้องเอ็งเอ็งไปเลย โอ้โห หมู่บ้านอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น มีลัทธิเหรอ หรือว่ายังไงเนี่ย จับคนที่แบบ คิดว่าไม่เหมือนตัวเอง เอ้ย หมา เฮ้ยน้องตามมา พี่ชายข้ากลัวเหลือเกิน ไม่ต้องกลัวไปหรอกพี่มีไฟ ว่าแต่เอ็งมีบุหรี่สักมวนไหม มีไฟแล้วก็ขาดบุหรี่ เฮ้ยเรามาถึง สุสานประจำหมู่บ้าน โอเคไม่ต้องใช้ไฟแล้ว อืมเจอผีด้วยเนี่ย เทวดานางฟ้า เราจะทำความเคารพ อืมไม่ได้นะเมื่อกี้กด action ละ